ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งเครื่องเล่น Android สำหรับคันนี้นะครับ เป็น MITSUBISHI TRITON นะครับ อันนี้อาการจอเสียใช้งานไม่ได้ครับ นี่อันนี้ โอเคสักครู่นะครับ ถอยหลังนิดนึงครับ เข้าเกียร์โอเคกล้องหลังใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างก็เป็น Android นะครับ โอเคสวยงามนะครับแต่พวงมาลัยก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงครับพอดีเรื่องของ การใช้งาน เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย โอเค เรียบร้อยครับถอยเกียร์ถอยหลังก็เรียบร้อยทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android ของเด่นโมดิฟายระยองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สมบูรณ์นะครับ กล้องหลังก็ยังเป็นกล้องเดิมของศูนย์นะครับ เสร็จสิ้นนะครับถ้าสนใจก็สามารถใช้บริการที่เด่นโมดิฟายได้นะครับอยู่ที่บายพาสสามหกตรงข้ามศูนย์ระยองติดกับศูนย์พุทธยธมาก่อนถึง ก่อนถึงอินเด็กซ์วิ่งมอนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ MITSUBISHI TRITON นะครับมาทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android พร้อมทำการเชื่อมกล้องถอยเดิมศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในเรื่องของนะครับ เครื่องเล่นกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีจอเดิมมาแล้วนะครับคาดว่าน่าจะเสียนะครับอ่าอย่างนี้ นะครับ ในต้นก็มี control พวงมาลัยด้วยนะครับ โอ้จอขาวมาเลยนะครับ ก็ยังไม่สามารถ test อะไรได้นะครับ โอเคนะครับ กล้องถอยก็ ไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ ก็ของอ่าของใหม่ก็จะเป็นเก้านิ้วนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ มันก็เสียนะครับผมไม่สามารถ test ได้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android นะครับของ นะครับ MITSUBISHI TRITON คันนี้ครับ